สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี่คือรายการดังตฤณวิสัชนา ผมดังตฤณวันตอบคำถามให้คุณเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง ทุกคืนวันจันทร์ พุธ และศุกร์เวลา สามทุ่มตรง เพื่อจะทักทายไถ่ถามเข้ามาในรายการนะครับ ให้เข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดังตฤณ ดี ยู เอ็น จี ที อาร์ ไอ เอ็น นะฮะ สำหรับ status ที่ขึ้นมาในเวลาสามทุ่มนะครับ ก็ยังไถ่ถามกันมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาฟังหรือเข้ามาใน แฟนเพจของดังตฤณนะครับ ยังยังไม่เข้าใจว่ากติกาจะต้องให้ทำอย่างไร จะมี status ใหม่ขึ้นมานะในวันในคืนวันจันทร์พุธและศุกร์เวลาสามทุ่มตรงนะครับ ก็ให้ไถ่ถามเข้ามาทางนั้นเพราะว่าทางอื่นเนี่ยนะก็ เอ่อ เคยทำมาทุกทางแล้วแต่ว่ามันไม่ work หรือไม่ก็ work แค่เป็นบางช่วงนะ แต่พบว่าการใช้วิธีนี้นะครับในการสื่อสารกันในการพูดคุยกันถามตอบนะ เอ่อมันมันเป็นไปได้จริงแล้วก็เป็นไปได้นานนะครับ มีความยั่งยืนพอสมควรก็ขอเป็นเฉพาะทางนี้นะ คำถามแรกของน้องหัน อบอกว่าสงสัยเริ่มสงสัยการรู้ลมหายใจ การรู้อิริยาบถและการรู้อารมณ์ว่าเราควรรู้อะไรกันแน่ อ่าก็การรู้อารมณ์ น้องหันคงหมายถึงอารมณ์สุขทุกข์นะครับ คำถามต่อมาก็คือว่าสมมุติว่าเราเอาการหายใจเป็นเครื่องอยู่ เผลอไปก็รู้ว่าเผลอนะแล้วกลับมารู้ลมต่อ แต่ถ้าระหว่างเดินเรารู้เท้ากระทบพื้นไม่ต้องดูลมหายใจใช่ไหมคะ คืออย่างนี้นะการรู้อะไรให้ได้จริงๆเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากรู้ให้ได้อย่างเดียวอะไรที่กำลังปรากฏเด่นอยู่ที่สุดเอาอันนั้นก่อนอย่าไปเอาอันที่ไม่ปรากฏเด่นบางคนเนี่ยนะไปล็อกไว้ว่าจะต้องรู้ลมหายใจเท่านั้นนะหรือบางคนก็ต้องรู้เฉพาะจิตเท่านั้นอันนี้เป็นการเอ่อเหมือนกับไปตีกรอบเอ่อการการเจริญสตินะว่าความหมายของการเจริญสติหมายถึงการยึดเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเป็นหลักในการรู้แล้วก็เป็นเสาหลักเป็น ตัวตายนะ เป็นเงื่อนตายเลยว่าจะต้อง ตายตัวอยู่เท่านั้นนะมันไม่ใช่การเจริญสตินะการเจริญสติในความหมายของพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อย่างชัดเจนในสติปัฏฐานสี่นะครับว่า นอกจากรู้อย่างหนึ่งแล้วยังมีอย่างอื่นอีกให้รู้ให้รู้ต่อไปนะครับอย่างพอพอท่านสอนอานาปานปัปพะเสร็จเรียบร้อยท่านก็บอกว่ายังมีอย่างอื่นอีกที่จะต้องรู้ที่จะต้องพึงระลึกนะครับนั่นก็คืออิริยาบถ พอนอกจากอิริยาบถเนี่ยพอดูเสร็จแล้วเนี่ยนะท่านก็ยังตรัสว่าต้องมีอย่างอื่นอีกนะอย่างเช่นอิริยาบถแยกย่อยนะครับที่เราจะหันซ้ายหันขวาเหลือบตาหรือว่าจะพลิกมือจะหมุนตัวกลับหรือว่าแม้กระทั่งถอนเท้ากลับหลังอะไรแบบนี้นะ ท่านบอกว่า ควรรู้ให้หมดเลยนะแล้วลองพิจารณาดูว่าเราควรรู้อะไรนะก็คงไม่ใช่รู้พร้อมกันทั้งหมดแน่ๆไม่ใช่ว่าเอาลมหายใจด้วยเอาอิริยาบถด้วยอิริยาบถแยกย่อยก็เอาอีกนะไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ตั้งใจให้ได้แบบนั้นในช่วงเริ่มต้นช่วงเริ่มต้นถ้ายังไม่มีสติก็ต้องเอาสติให้ได้หลักให้ได้ที่ตั้งก่อนอะไรกำลังปรากฏเด่นอันนั้นแหละเหมาะที่สุดที่จะเป็นหลักตั้งตั้งของสตินะครับ เมื่อสติมันมีความแก่กล้าเมื่อจิตมีความใหญ่มีความคมคายนะ สิ่งต่างๆที่ปรากฏในขอบเขตกายใจเนี่ยจะเห็นเหมือนกับเออไอ้นี่เดี๋ยวมันหมุนเวียนนะกำลังมีลักษณะปรากฏเด่นอยู่ที่ลมหายใจตรงนี้นะเดี๋ยวพอเจอใครนะพูดอะไรไม่ดีใส่อ่านี่ทุกทางใจมันปรากฏเด่นกว่าอย่างอื่นนะ ถ้าทุกทางใจกำลังปรากฏเด่นแต่เรากลับไปดึงลมหายใจกลับมาใช้ในการเจริญสติแทนนี่เรียกว่าเป็นการเบียดบังนะเอาสิ่งหนึ่งที่ไม่เด่นมาเบียดบังสิ่งที่กำลังปรากฏเด่นหลักวิธีการเจริญสติที่ถูกต้องที่พระพุทธเจ้าประทานทางไว้นะครับก็คือนะอะไรกำลังปรากฏเด่นก็ให้ดูอันนั้นแหละนะถ้าหากว่า ทุกทางใจเด่นแล้วเราดูทุกทางใจมันก็จะปรากฏเป็นของไม่เที่ยงให้เราเห็นนะทุกทางใจตอนแรกเกิดมากแล้วพอดูไปนะมันก็เกิดน้อยลงแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราเป็นผู้มีการเจริญสตินะโดยอาศัยลมหายใจเป็นหลักเป็นศูนย์กลางอยู่เรื่อยๆนะเป็นเป็นหลักเกาะเป็นที่ยึดเหนี่ยวอยู่เรื่อยๆเนี่ยมันจะมีความเคยชินขึ้นมาอย่างหนึ่งเวลาที่เกิดความทุกข์ทางใจขึ้นมาเนี่ยนะอย่างน้อยมีหลักสังเกตว่าลมหายใจนี้นะที่กำลังหายใจอยู่เนี่ยมันมีความทุกข์มากแค่ไหนอีกลมหายใจต่อมาเออมันมีความทุกข์น้อยลงหรือว่ามากขึ้นนี่อันนี้พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะเวลาที่ เราเจริญสติโดยอาศัยลมหายใจไม่ใช่ว่านะไปจ้องลมหายใจเอาทื่อๆอย่างเดียวแต่เราสังเกตไปด้วยว่าแต่ละลมหายใจเนี่ยมีภาวะทางใจหรือมีปฏิกิริยาทางใจอย่างไรนะหายใจเข้ารู้ว่ากำลังมีปิติอยู่หายใจออกรู้ว่ากำลังมีปิติอยู่นะอย่างนี้เป็นตัวอย่างในการฝึกอานาปานสติเมื่อสามารถที่จะเจริญสติในแบบของอ่าการใช้ลมหายใจเป็นหลักตั้งได้แล้วเนี่ยเราจะสามารถดูได้ทุกอารมณ์ ไม่ว่ากำลังดีหรือกำลังร้ายไม่ว่ากำลังแย่หรือว่ากำลังมีความเจริญนะไม่ว่ากำลังจะเป็นกุศลมีความสว่างหรือว่ามีความเป็นอกุศลกำลังมืดทึบเนี่ยดูได้หมดเลยนะพระพุทธเจ้าให้มนสิการหรือมีการใส่ใจลมหายใจไว้เป็นหลักตั้งทั้งนี้ทั้งนั้นนะจะต้องมีศิลปะนะไม่ใช่ว่าเราไปพยายามที่จะดึงลมหายใจมาปรากฏให้เด่นแทนอารมณ์ที่กำลังปรากฏเด่นณขณะนั้นอย่างเช่นฝึกไปแรกๆคนจะมีความรู้สึกว่าเออเพื่อที่จะดูลมหายเอ่อเพื่อที่จะดูทุกขเวทนาทางใจนะเกิดความรู้สึกว่าอึดอัดเกิดความรู้สึกว่ามีความกระวนกระวายเมื่อได้ยินเสียงด่านะอย่างนี้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะลังเล ว่าเราจะดูอย่างไรนะแต่ถ้าหากว่าฝึกดูลมหายใจมาอย่างคล่องแคล่วชำนาญแล้วเนี่ยก็จะไม่ไม่ถามตัวเองนะว่าจะดูอย่างไรดีแต่มันจะเกิดอัตโนมัติขึ้นมาว่าณลมหายใจนี้หายใจเข้าอยู่เกิดความอึดอัดหายใจออกอยู่ยังอึดอัดแต่พอถอนลมหายใจออกไปหมดเออความรู้สึกเนี่ยมันอึดอัดน้อยลงนะนี่ก็เห็นแล้วไม่ต้องไปถามคนอื่นเลยว่าอย่างนี้เนี่ยเห็นถูกหรือเห็นผิดมันบางลงแน่ๆมันเบาลงแน่ๆมันรู้สึกอยู่แน่ๆว่าณลมหายใจหนึ่งมีความอึดอัดระดับหนึ่งนะอีกลมหายใจต่อมามันอึดอัดน้อยลงหรือถ้าหากว่ามันมากขึ้นก็ยอมรับไปตามจริงไม่ต้องไปคาดคั้นอะไรกับมันไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมันทั้งสิ้นว่าจะเห็นอย่างไรว่าจะเป็นอย่างไรรู้แต่แนวทางนะว่าถ้าลมหายใจเข้ารู้ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้ว่าลมหายใจออกเวลาโกรธก็รู้ว่าโกรธนะแล้วไอ้ลักษณะความโกรธนั่นน่ะมันหายไปตอนไหนก็อาศัยลมหายใจนั่นแหละเป็นเป็นตัวสังเกตนะครับนี่ตรงนี้นะถ้าหากว่าไม่ลองทำดูไม่ไม่ได้ลองฝึกจนกระทั่งเกิด การมีศิลปะในการสังเกตนะก็จะไม่เข้าใจแต่ถ้าหากว่าทดลองดูตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าท่านประทานแนวทางไว้นะโดยเราเริ่มตั้งแต่อานาปานปัปพะเป็นต้นไปเนี่ยก็จะเกิดความรู้สึกว่าอ่าเรา เราเดินมาถูกทางอันนี้น้องหันก็ถามคำถามไอ้ตรงตรงช่วงท้ายนะบอกว่านะถ้าระหว่างเดินเรารู้เท้ากระทบพื้นไม่ต้องดูลมหายใจใช่ไหมนะก็คือรู้กระเท้ากระทบพื้นไปก่อนไม่ต้องดูลมหายใจเพราะเท้ากระทบพื้นกำลังเด่นกว่าลมหายใจแต่ถ้าหากว่าน้องหันลองสังเกตไปเรื่อยๆว่าเท้ากระทบกระทบกระทบไปเนี่ยนะ ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเรามีสติเกิดขึ้นจริงๆมันจะรู้เลยว่า ขณะกระทบเนี่ยกำลังหายใจเข้าหรือหายใจออกมันรู้ของมันเองเพราะว่าสติไม่ถูกแย่งไปไหนแล้วนะครับมันไม่มีความฟุ้งซ่านมันไม่มีอาการที่วอกแวกไปทางไหนสติเต็มๆดวงเนี่ยนะสติเต็มๆจิตนะสติเต็มๆใจเนี่ยมันจะมี อำนาจมีขอบข่ายมีความกว้างขวางมากพอที่จะรู้ไปพร้อมกันโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ไอ้ที่บอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนั้นตามแต่ว่าอันไหนเด่นกว่ากันนะถูกต้องแล้วแล้วก็ถามทิ้งท้ายปลอพี่ตุลจะไปงานหนังสือหรือเปล่าเอ่อปีนี้ขออภัยนะครับไม่ได้ไปนะครับก็ มีบูธของ ร้านหนังสือ ชวนมาเหมือนกันแต่ว่า เอ่อ จำเป็นต้องจำเป็นต้องทำช่วงนี้กำลังทำทำงานอะไรอยู่หลายๆอย่างเลยนะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามผลงานกันก็แล้วกันเอาเอา ผลงานก่อนนะพอไปงานสัปดาห์หนังสือเนี่ยก็เอ่ออย่างที่เคยคุยคุยกันอย่างที่เคยคุ้นๆกันนั่นแหละไม่มีอะไรมากหรอกนะแต่ว่าเดี๋ยวเอางานใหม่ๆออกมาดีกว่าจะเป็นประโยชน์กว่านะครับ เอ่อของน้องแพนนะบอกว่าคุณแอนเอ่อ ฝากถามมานะครับฝากฝากมาทางน้องน้องแพนนะบอกว่าการที่มีทุกข์ทางกายเกิดขึ้นจากการที่เป็นโรคเช่นปวดเข่าจากเข่าเสื่อมมีอาการน้ำตาลต่ำจากที่เป็นเบาหวานเป็นต้นหากปฏิบัติเจริญสติอยู่แล้วรู้ถึงความผิดปกติดังกล่าวควรจะทนดูทุกข์ต่อหรือแก้ไขตามคำแนะนำของแพทย์คะ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรนะครับถ้าหากว่าเจริญสติมาถูกทางในการรู้กายในการรู้จิต ก็จะสามารถที่จะทุเลาจากทุกขเวทนาทางกายทางใจได้ทั้งสิ้น ถ้าหากว่าเจริญสติมาจนกระทั่งจิตเป็นสมาธิมีความสุขมีปิติทางใจนะร่างกายจะหลั่งสารดีๆออกมาแล้วก็จะทำให้ทุกโรคนะไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมีมีความรู้สึกเหมือนกับค่อยยังชั่วขึ้นนะ อย่างพวก ข้อเข่าเสื่อมเรื่อยต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยถ้าหากว่ากล้ามเนื้อ มีการผ่อนคลายแล้วแล้วก็มีเอนโดรฟินหลั่งออกมาบ้างเนี่ยก็จะรู้สึกดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคือคือ มันเหมือนกับอย่างน้อยที่สุดนะเราเราได้ฉีดสารมอร์ฟีนเข้าไปอย่างเงี้ยนะที่ทำให้รู้สึกดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ใช่สารจากภายนอกแต่เป็นการหลั่งสารจากภายในออกมานะครับนี่เป็นคุณของสมาธิส่วนไอ้คุณของสติที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยไม่ต้องกระวนกระวายไม่ต้องคับข้องไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจวาสนาอะไรต่อมีอะไรต่างๆมันเกิดขึ้นหลังจากที่เราสามารถจะรู้เท่าทันนะว่าขณะนี้กำลังฟุ้งซ่านอยู่ก็ไม่ใช่ว่ารู้ทันฟุ้งซ่านแล้วมันจะ ดีขึ้นทันทีนะอาการฟุ้งซ่านไม่ใช่จะหายไปแต่ความฟุ้งซ่านมันจะปรากฏแสดงความไม่เที่ยงให้เห็นนะตอนนี้อึดใจนี้ฟุ้งซ่านมากนะมีความรู้สึกว่ากลุ่มความคิดหนาแน่นนะแต่ว่าลมหายใจต่อมาหลังจากดูไปโดยไม่ไปกระวนกระวายไม่ไปอยากดับความคิดฟุ้งซ่านนะมันเกิดความรู้สึกว่าไอ้กระแสความคิดหรือว่ากลุ่มก้อนความคิดเนี่ยมันเบาบางลงนะลักษณะของการเห็นว่าความฟุ้งซ่านเบาบางลงนั่นแหละเนี่ยเอ่อมันมันเริ่มทำให้เกิดปัญญาเห็นว่าความฟุ้งซ่านแยกเป็นต่างหากไม่เกี่ยวกับจิตนะไม่ใช่สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาก็ได้แต่มันจะ แสดงตัวนะฮะมามาเป็นหนึ่งใน กระบวนการหรือมามาเป็นแสดงตัวเป็นหนึ่งในขบวนการของอนัตตานะที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจะต้องหายไปเกิดขึ้นโดยไม่เชื้อเชิญนะแล้วก็หายไปโดยไม่ต้องไปผลักไสไม่ต้องไปขับไล่อะไรทั้งสิ้นแค่ดูอยู่เฉยๆความฟุ้งซ่านก็หายไปให้เห็นนะด้วยความเคยชินที่จะเจริญสติด้วยการที่เรามีความนิ่งพอจะเป็นสมาธิเนี่ยมันมีคุณ ประโยชน์นะทำให้โรคร้ายต่างๆเนี่ยทุเลาเบาบางหรือว่าดีขึ้นได้อย่างเห็นชัดเลยนะครับ แล้วคำถามที่สองก็คือถ้าเราฝึกเจริญสติอยู่ควรจะปฏิบัติอย่างไรกับอาการของโรคถึงจะอยู่ในความพอดี อันนี้แยกออกได้เป็นหลายคำแนะนำเลยถ้าหากว่ามีเวลาจริงๆอยากให้ฝึกสมาธิ ถ้าหากว่าเราเอาเนี่ยแหละลมหายใจเนี่ยแหละนะเป็นหลักตั้งนะเอ่อสังเกตอยู่เรื่อยๆนี่เข้าเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็ออกนะแล้วจนกระทั่งสามารถเห็นได้ด้วยว่าไอ้ที่เข้าที่ออกอยู่นี้เนี่ยมันมันไม่เที่ยงนะเดี๋ยวมันก็ต้องลากยาวร่างกายต้องการลมยาวเดี๋ยวมันก็ลากสั้นนะร่างร่างกายไม่ต้องการลมยาวมาก นะจนกระทั่งจิต เกิดความรู้สึกนิ่งขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนิ่งแบบเป็นอิสระในฐานะผู้รู้ผู้ดูว่ากองรวมกองกองลมทั้งปวงเนี่ยนะกำลังแสดงความไม่เที่ยงให้เราดูอยู่ไม่ใช่ว่าลมหายใจหรือว่ากองลมทั้งปวงเนี่ยมันเป็นตัวมันเป็นตนมันเป็นใครมันเป็นชายมันเป็นหญิงหรือว่าเป็นบุคคลตัวตนเราเขาที่ไหนไม่ใช่เลยเป็นแค่ลักษณะพัดเข้าลักษณะพัดออกตามธรรมชาติที่ร่างกายนี้ต้องการเท่านั้นเองเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะถ้าหากว่าเราสังเกต แบบ คนที่มีเวลามากพอนะครับมันจะเกิดความสงบมันจะเกิดความนิ่งเกิดความรู้สึกไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายขึ้นมา มีปิติมีความสุขมีความรู้สึกว่าปลอดโปร่งมีความรู้สึกว่าเบามีความรู้สึกว่าเออสบาย นะลักษณะความสงบสบายเนี่ยถ้าเอ่อมันมีความเชี่ยวชาญมีความรู้สึกว่าสามารถไปเห็นมันได้เป็นปกติแล้วเนี่ยนะในความเชี่ยวชาญนั้นจะพัฒนาต่อยอดเป็น ความสามารถในการเห็นว่าถ้าลมหายใจมันไม่เที่ยงร่างกายก็ต้องไม่เที่ยงด้วยนะถ้าหากว่าร่างกายไม่เที่ยงอาการปวดเข่าอาการน้ำตาลต่ำอะไรต่างๆนะมันก็ต้องไม่เที่ยงด้วย มันมีอิทธิฤทธิ์นะไอ้ไอ้ความสามารถในการเห็นความไม่เที่ยงเนี่ย พอเห็นความไม่เที่ยงไปมากๆมันจะมีความรู้สึกว่าไอ้ที่มันกำลังปรากฏอยู่ไม่ต้องปรากฏก็ได้ ตรงนี้มันจะสอดคล้องกันพอเรารู้สึกอย่างนี้หมายความว่าร่างกายเนี่ยมันเริ่มปรับมันเริ่มเปลี่ยนมันเริ่มปฏิรูปไปในทางที่ดีขึ้น เคยมีรายงานวิจัยมากมายทั่วโลกบอกว่าสมาธิเนี่ยสามารถช่วยรักษาโรคบางโรคเนี่ยหมอทึ่งเลยหายขาด บางโรคนี่คือไม่หายขาดแต่ก็ทุเลาลง บางโรคนอกจากทุเลาลงแล้วมันยังเกิดความรู้สึกเหมือนกับมีมีความแข็งแรงมีความเข้มแข็งอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะ นอกจากในเรื่องของการ เจริญสติแล้วก็อยากจะแนะนำด้วยเกี่ยวกับการบริหารร่างกายนะครับให้มีความแข็งแรงอยู่เรื่อยๆนะการเจริญสตินะครับถ้าหากว่าเอ่อเราไป ไปไปไปจ้องมากเกินไปนะมาพะวงว่าเราควรจะทนดูความทุกข์ต่อไปเรื่อยๆหรือว่าจะแก้ไข ตามคำแนะนำของแพทย์เนี่ยอย่างนี้เขาเรียกว่าความฟุ้งซ่านนะ แพทย์แนะนำอะไรมาทำตามให้หมดนะแล้วก็เวลาที่ความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยนะก็ถ้ามันทุกข์หนักเกินไปเกินกำลังสติที่จะดูความทุกข์ก็อย่าเพิ่งไปดูก็ใช้ยาใช้อะไรไปตามคำแนะนำนะของใครต่อใครที่เขาให้เรามาแต่ถ้าหากว่าเราเจริญสติมีเวลามากพอที่จะทำให้จิตมีความนิ่งที่จะทำให้ร่างกายสบายผ่อนคลายเป็นสมาธินะจะเห็นเลยนะครับว่าวิธีที่เราดูทุกข์จะแตกต่างไปทันทีเพราะว่ากำลังสมาธิหรือว่าปิติที่ฉีดออกมานะความอิ่มเอิบที่มันมีความรู้สึกเย็นมีความรู้สึกเบามีความรู้สึกปลอดโปร่งไปทั่วทั้งกายเนี่ยนะเวลาที่เกิดความทุกข์แทรกแซงเข้ามามันจะดูง่าย มันจะดูเหมือนกับเป็นของเป็นของเล็กนะความสุขมันใหญ่กว่าเนี่ยแล้วก็เห็นว่าความทุกข์ที่เป็นของเล็กเนี่ยนะมาเพื่อแสดงความไม่เที่ยงมาแป๊บเดียวมาเดี๋ยวเดียวไม่ได้ทำให้เกิดความรำคาญอะไรมากมายแต่กว่าจะถึงขั้นนั้นเนี่ยนะไม่ใช่ว่าทำกันแป๊บๆนะต้องทำกันจริงๆจังๆถ้าหากว่าอยากจะฝึกทำสมาธินะครับก็อยากแนะนำให้ลองเข้าไปฟังไฟล์วิธีทำสมาธิในแบบของพระพุทธเจ้าที่ผมทำเป็นไฟล์เสียงไว้คือฟังไปด้วยแล้วก็ทำตามไปด้วยเลยนะ อยู่ที่ soundcloud dot com นะครับแล้วก็ slash dungtrin soundcloud นะ s o u n d c l o u d แล้วก็ .com slash dungtrin d u n g t i n นะครับคำถามที่สามของคุณไซมอนสวัสดีครับอยากเรียนสอบถามว่าเพราะเหตุใดเมื่อมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นบนโลกในแต่ละครั้งแผ่นดินถึงได้สูงขึ้นตามที่ได้เห็นนักโบราณคดีขุดพบเมืองกบิลพัสขุดค้นพบพุทธคยาในลักษณะจมอยู่ใต้ดินทั้งๆที่แถวอินเดียก็ไม่มีภูเขาไฟพ่นเถ้าถ่านพ่นลาวาอะไรเลยนะ ผมเพิ่งเคยได้ยินนะว่า เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติแล้วแผ่นดินจะสูงขึ้นอันนี้อันนี้ไม่มีความรู้เลยไม่ไม่ แล้วก็ คิดว่านะ คงจะ ไม่น่าจะเกี่ยวกันกับที่ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนก็ไม่ทราบไม่แน่ใจนะครับในเรื่องของข้อมูลตรงนี้คำถามที่สี่ของคุณจัตตารีนวรัตน์นะครับหนูเป็นคนที่มีปัญหาในการอ่านหนังสือเรียนคือเวลาต้องเข้าโหมดอ่านหนังสือเรียนทีไรจะรู้สึกหดหู่เบื่อเบื่อทำให้บางทีอ่านแล้วไม่เข้าสมองต้องอ่านซ้ำๆกว่าจะเข้าใจก็กินเวลาไปเยอะบางวิชาจะสอบแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลยมีสมาธิและความอดทนต่ำมาก บางทีมันทึบจัดไม่มีกำลังใจจะอ่านต่อท้อแล้วก็เลิกอ่านไปเลยนะจึงขอคำแนะนำว่าทำอย่างไรถึงจะมีสมาธิกับความอดทนในการอ่านหนังสือเรียนได้นานๆแล้วก็รวดเร็วนะครับถ้าหากว่าพิจารณาตรง ในเรื่องของการเจริญสติจะเอามาช่วยได้อย่างไรนะอย่างที่ผมเคยแนะนำไปกับหลายๆคนแล้วก็บางคนก็ใช้ได้ผลคือมันไม่ใช่ว่าจะได้ผลกันทุกคนมันขึ้นอยู่กับว่าเราเอาจริงแค่ไหนนะครับแล้วก็แบ็กกราวด์ของเราเนี่ยมี มีความ มีความเต็มใจที่จะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งเพียงใดด้วยเพราะว่าที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีนะต้นเหตุของการไม่อยากอ่านหนังสือเนี่ยมันมีหลายอย่างเหลือเกินนะเอาหลักๆเลยปัจจุบันเนี่ยนะเอ่อคนอยากจะใช้เวลาไปกับการเล่นสนุก คนยุคไอทีนะ มันมีของเล่นเยอะ ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ พอ ตอนเด็กๆนี่ก็มีของเล่นใช่ไหมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแต่ว่าพอตอนโตขึ้นมานะยังไม่ทันไรเนี่ยตอนนี้เด็กทุกคนจะรู้จัก iPad รู้จักนะไอ้ เอ่อ Galaxy Tab รู้จักไอ้แท็บเล็ตอะไรต่างๆนะที่มีกันเยอะแยะหรือว่าบางทีเนี่ยไม่ต้องไปหาที่ไหนมีรัฐบาลแจกฟรีนะก็เป็นอันว่าอยู่ในโลกยุค ไอ ที เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีของล่อตาล่อใจมาแย่งไอ้ ความสนใจจากการเรียนนะนั่นก็คือเพื่อน เพื่อนเนี่ยนะเป็นสิ่งที่มนุษย์เนี่ยอยากจะมีกันที่สุดแหละไม่อยากมีใครเหงาหรอกไม่ไม่ไม่มีใครอยากจะอยู่คนเดียวเดียวดายตามลำพังบนโลกใบนี้แล้วก็ยุค ไอ ที เนี่ยเป็นยุคทองของคนขี้เหงานะเพราะว่าเอ่อเราสามารถใช้ ความพยายามเพียงน้อยติดต่อสื่อสารได้กับเอ่อเพื่อนๆที่อยู่ตรงไหนส่วนใดของโลกก็ได้นะ หรือถ้าบางคนไม่ชอบอินเทอร์เน็ตแต่ไปชอบ ดูหนังฟังเพลงหรือว่าไปเที่ยวห้างหรือนะจะมีเครื่องล่อตาล่อใจอะไรก็แล้วแต่ในรสนิยมส่วนตัวนะที่มี ความเข้ากันกับตัวตัวตนของเราเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะถ้าหากว่าเราติดใจไปกับมันมากๆแล้วเนี่ยเวลาที่จะต้องมาทำการงานหรือว่าจะต้องมาเรียนนะเอ่อมันจะมีความรู้สึกเหมือนต้องฝืนใจต้อง ยังไงล่ะคือ เหมือนกับต้องบังคับตัวเองต้องออกแรง ที่จะยื้อ นะ ตัวตนที่แท้จริงเนี่ย ให้มันหลุดติดให้ให้มันหลุดจากการติดนะเป็นตังเมเหนียวเหนียวเนี่ยออกมาจากอะไรอย่างหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter หรือว่านะคลิป วิดีโออินเทอร์เน็ตนะจะ YouTube จะอะไรทั้งหลายเนี่ยนะมาอยู่กับอะไรที่ใจไม่ได้อยากโฟกัสใจไม่ได้อยากต่อติดไปกับมัน ถ้าหากว่าเรามีความเต็มใจที่จะ ใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคือนะสร้างความ หรือปลูกฝังนะค่อยๆปลูกฝังความติดใจในตำราในหน้าที่การงานให้มากกว่าการเล่นเนี่ยอันนี้มันก็จะมีความเป็นไปได้จริงหน่อยนะครับหรือถ้าหากว่า เรารู้ตัวว่าเป็นคนที่ ไม่ชอบ ในสาขาหรือว่าในการเรียนในการศึกษาแบบใดนะครับ ก็ไม่ควรที่จะเลือกตั้งแต่แรกนะเพราะว่าถ้าหากว่าเลือกไปแล้วหรือว่าไป ปักใจไว้แล้วว่าจะจบมาทำอาชีพการงานแบบนี้แล้วมันมารู้ตัวในภายหลังนะว่าเอ้ยเราไม่ได้เราไม่ได้อยากจะเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่นะจะตรงกับการเรียนมาอย่างนี้มันมันก็จะยิ่งใช้ชีวิตไปมันก็จะยิ่งมีความรู้สึกว่าเรามาทำอะไรอยู่เรามาฝืนใจทำอะไรอยู่นะแต่ถ้าหากว่ากระจิตกระใจของเราเนี่ยนะมันผูกอยู่กับ หน้าที่การงานหรือว่าเป้าหมายอะไรที่ชัดเจนข้างหน้านะเราจะรู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่มันจะตอบตัวเองได้มันจะมีความเป็นผู้ใหญ่มันจะมีความเต็มมันจะมีความอิ่มนะออกมาจากความรู้สึกภายในว่านี่เรากำลังทำสิ่งที่มันมีสติอยู่ นะทำในสิ่งที่เป็นการสร้างอนาคตให้ตัวเองอยู่ทำในสิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นปกติรู้สึกเป็นปกติไม่ใช่รู้สึกเหมือนไม่มีค่าไม่ใช่รู้สึกเหมือนไม่มีสติไม่ไม่ใช่รู้สึกเหมือนล่องลอยไปเรื่อยๆวันต่อวันนะการที่นะถ้าถ้าสองประการนี้นะหนึ่งคือไม่ติดใจไอ้ อินเทอร์เน็ตมากเกินไปไม่ติดใจของเล่นนะของสนุกของบันเทิงมากเกินไปสองคือมีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนนะถ้าหากว่ามีสองอย่างนี้แล้วเราจะมีสมาธิ ในการอ่านหนังสือมากขึ้นเองแต่ถ้าหากว่ามันไม่มีสองสองหลักนี้เนี่ยเราไปพยายามใช้อุบายอะไรก็แล้วแต่เทคนิคพิสดารขั้นไหนนะจะไปฝึกอ่านเร็วจะไปฝึกอ่านอย่างมีความเข้าใจนะเกินร้อยอะไรต่างๆที่เขาโฆษณากันเนี่ยมันก็ไม่มีผลหรอกนะการอ่านหนังสือการรักการอ่านเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากตัวหนังสือโดยตรงแต่มันเกิดขึ้นจากเป้าหมายปลายทางในชีวิตที่จะดูด จิตของเราเนี่ยให้ติดเข้าไปได้ ถ้าไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนถ้าไม่มีไอ้ตัวสตินะที่มันจะแยกตัวออกมาจากการละเล่นการบันเทิงนะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการเล่าเรียนเนี่ยมันมันน้อยทุกทีมันยิ่งวันยิ่งน้อยนะผมเคยไป บรรยายที่โรงเรียนเก่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยแล้วก็ครูบาอาจารย์ยังอยู่กันเยอะแยะเลยนะแล้วก็มีท่านหนึ่งบอกว่าสมัยเธอเนี่ยยังเรียนกันบ้างถึงแม้ว่าจะมีคนเกเรก็มีประมาณคนสองคนอะไรแบบนี้ปราบกันไม่ยากเท่าไหร่นะแล้วไอ้คนเกเรเนี่ยก็ยังเรียนกันบ้างแต่สมัยเนี่ยไม่เรียนกันเลยนะไม่รู้ว่า ไปทำอะไรกันนะใช้เอาเวลาไปใช้ทำอะไรกันหมดนะก็ ผมก็เห็นแหละนะเห็นเด็กกี่คนกี่คนมันก็ไม่แตกต่างกันนะก็คือติดเกมติดเพื่อนนะแล้วก็บางทีก็ติดเพศตรงข้ามนะครับหรือไม่บางทีก็ เอ่ออยู่ที่อยู่ที่ห้างทั้งวันนะเอ่อรอจ้องดูเดี๋ยวจะดูหนังรอบไหนเดี๋ยวจะไปเข้าตู้เกมตู้ไหนนะหรือไม่ก็เสร็จออกจากห้างแล้วไปบ้านเพื่อนเอ่อที่คนไหนดีอะไรต่างๆมันมันเหมือนกับชีวิตในยุค ไอทีเนี่ยนะมัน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 มีความมันมีความก้าวหน้าในแบบที่จะดูดให้ติดอยู่กับโลกที่ไร้แก่นสารแต่ว่ามันมีความก้าวหลังนะถอยหลังถอยหลังเข้าคลองนะครับใน กรณีที่จะ ช่วยกันสร้างสรรค์ให้โลกนี้เนี่ยมัน มีความสว่างมีความเจริญนะรอจ้องกันแต่ว่าจะบริโภคเทคโนโลยีใหม่ๆแล้วก็รอจ้องกันแต่ว่าจะได้คุยกับเพื่อนนะได้ระบายได้ได้ บ่นให้เพื่อนฟังว่าวันนี้เรามีความทุกข์อย่างไรไอ้ลักษณะที่ การที่เราสามารถจะเจอเพื่อนง่ายๆแล้วก็บ่นให้เพื่อนฟังได้ง่ายๆเนี่ยนะมันเป็นการ ก่อสร้างความฟุ้งซ่านคลื่นความฟุ้งซ่านให้หนาแน่นชุกชุมนะครับนะคือไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะตัวเราเกิดขึ้นในตัวเพื่อนด้วยแล้วก็ไอ้ตรงนี้มันก็เหมือนกับกลายเป็นโรคระบาดขอให้นึกถึงเมืองเมืองหนึ่งที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกแห่งความมืดนะแต่ไม่ใช่เมฆหมอกที่ปรากฏอยู่บนท้องฟ้าหรือว่า อยู่บนยอดตึกแต่ว่าปรากฏในจิตในใจของมนุษย์นี่เองนะเอาละครับคืนนี้ก็คงต้องล่ำลากันที่นาทีนี้ครับ ขอให้ เจริญในธรรมทุกท่านแล้วก็สวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ